เลยบ่ได้เฮ็ดหมันนำเขาเจ้า ลางคนก็ เอา คันคือจั่งพ่อแม่ป้าเดือนจั่งซี้เพิ่นเอาผัวตอนอายุหลายแล้วเนาะ ผัวอายุ30กว่าปีแล้วพ่อป้าเดือนก็เฒ่าแล้วค่อยมาได้ลูกได้เมีย ป้าเดือนก็เลยห่างกันกับแม่หลาย เลยห่างกันกับแม่หลายคัก เพราะว่าแม่ป้าเดือนอายุ80กว่าแล้วเนาะป้าเดือนบ่ทันได้60กว่าห่างกัน20กว่าปีพี่น้อง ห่างกัน20กว่าปีป้าเดือนกับแม่ เปรียบเสมือนป้าเดือนบ่ได้เกิด <coughs> ให้แม่พ่อป้าเดือนเอาผัวเฒ่าเอาผู้เฒ่า เขาเอิ้นสาวเฒ่ากับหนุ่มเฒ่ามาเอากันก็เลยได้ลูกบัดนี้ ได้ลูกแล้วก็เลยแม่ป้าเดือนก็บ่ได้เฮ็ดหมันดอกเพราะว่าแม่ป้าเดือนมีลูกน้อยลูกหัวสาวก็เป็นลูกแฝดคือป้าเดือนจั่งซี้กับน้องสาว ป้าเดือนเป็นคู่แฝดเดะป้าเดือนบ่ลูกโทนเดะพี่น้อง คู่แฝดกับป้าเดือนก็เลยตาย บัดนี้ก็หลายปีมาแม่ป้าเดือนค่อยมีลูกอีกผู้หนึ่งมีลูกชาย ลูกชายอันที่ป้าเดือนเว้าให้ฟังบ่ได้5ได้10อิหยัง ก็จั่งค่อย นั่น แม่ป้าเดือนก็บ่มีลูกอีกเลยเท่าปานนี้ล่ะเขาว่าออกสองเที่ยได้สามคน เพราะว่าป้าเดือนเป็นลูกหัวปีเดะ คู่แฝดเป็นลูกแฝดเป็นหัวปีแต่เป็นลูกแฝดสมัยแต่กี้เป็นแฝดนี่พี่น้องเอ้ยสิเว้าให้ฟัง คันผู้ใดออกก่อนนี่เขาสิให้เป็นน้องคันผู้ใดออกรุ่นเขาสิให้เป็นพี่คือป้าเดือนนี่ออกรุ่นเขาเขาให้เป็นพี่ ผู้ออกก่อนเขาให้เป็นน้อง จริงๆเขาออกก่อนอันนั้นโบราณเขาสิให้ผู้ออกก่อนเป็นน้องผู้ออกรุ่นเป็นพี่ป้าเดือนออกรุ่นน้อง ออกรุ่นแต่ว่าเขาให้เป็นพี่ เขาก็เอิ้นให้ป้าเดือนเป็นพี่เท่าคุมื้อนี้ล่ะ ป้าเดือนก็เลยเอิ้นแนวเพิ่นตั้งให้เนาะ จริงๆผู้ออกก่อนเขาให้เป็นพี่นะคันตาม สมัยใหม่มัน แต่บ่รู้ว่าแฝดสมัยใหม่เขาเฮ็ดแบบใดบ่รู้เนาะรู้แต่ตอนป้าเดือนเป็นแฝดน่ะ ป้าเดือนเกิดทีหลังเขาให้ป้าเดือนเป็นพี่ คันผู้ใดมีลูกแฝดก็คอมเมนต์มาให้ป้าเดือนเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าป้าเดือนก็เป็นแฝดคือกัน ป้าเดือนรู้ตั้งแต่ว่าสมัยก่อน เพิ่นให้ป้าเดือนเป็นพี่ สมัยนี้เขาเฮ็ดแบบใดเขาให้เป็นพี่รึเป็นน้อง ซั้นเดะป้าเดือนบ่รู้จักป้าเดือนบ่เคยไปถามจักเที่ยพี่น้อง ป้าเดือนเป็นลูกแฝดคือกันแต่ว่าป้าเดือนบ่เคยไปถาม เพราะว่าพี่น้องป้าเดือนอยู่บ้านหนองแสงน่ะ เขาเจ้าก็ได้แฝดอยู่สามคู่พู้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ แล้วก็ได้เดี่ยวอีก ได้แฝดสามคู่ เขาเจ้าก็แบบเดียวกันนี่ล่ะ ผู้ใดออกก่อนก็ให้เป็นอันน้อง ผู้ใดออกอันทีหลังก็ให้เป็นพี่ แบบเดียวกันได้ทั้งสามคู่คือกัน มา แต่ว่าป้าเดือนก็บ่มีลูกแฝดคือกันกับแม่ป้าเดือนเด้ ขนาดป้าเดือนเป็นลูกแฝด ลูกเกิดมาก็เป็นลูกโทนเบิด ป้าเดือนบ่มีลูกแฝดจักคน บ่คือกันกับอันผู้ลางคน สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า อย่าไปกินอิหยังเฮือนอันผู้เพิ่นมีลูกแฝดเด้อ สมัยแต่กี้คันผู้ใดมีลูกแฝดเขาเจ้าถือถือพี่น้อง บ่คือสมัยนี้เด้ อยากได้ลูกแฝด สมัยแต่ก่อนนี่ผู้ใดบ่อยากมากินข้าวร่วมพา บ่อยากเป็นป่าร่วมบ้านเนาะ เพราะว่าอย่าไปเด้อ เพิ่นเอาหยังมาส่งก็อย่านั่นเด้อ <coughs> เพราะว่าเขาย้านติดแฝดนำเฮือนหลังนี้ โบราณเขาถือคือหยัง เอาหยังไปส่งคนก็ยากยากพี่น้อง สิเอาหยังให้คนกินก็ยาก เพราะว่าเขาย้านเกิดลูกแฝดมันลำบาก มันเลี้ยงยาก มันลำบาก หากินยากลำบาก คันเกิดลูกแฝดมันลำบาก สมัยแต่กี้เขาว่าจั่งซั้น เขาถือกัน สมัยนี้มีการฮิตนิยมกันลูกแฝดซั้นเด้ สมัยแต่กี้บ่เป็นเด้พี่น้อง ตั้งแต่อีแม่สิเอากล้วยเอาหยังไปส่งคน เขาก็บ่อยากกินนำเด้อ เขาว่าย้านติดเป็นลูกแฝดนำ กินน้ำกินหนองคือกัน เขาสิเป็นจั่งซั้นล่ะโบราณ บัดสมัยนี้ผู้ใดก็อยากได้ลูกแฝด เพราะว่าไปเฮ็ดกิ๊บเฮ็ดแก๊บเอา อยากได้ลูกแฝด เพราะว่าสมัยแต่กี้ โอ้ย ย้านหลาย ป้าเดือนเป็นนั่น คนยังบ่อยากกินข้าวกินน้ำเฮือนป้าเดือนเลย เพราะว่าย้านติดแฝดนำอีแม่ คือสมัยนี้ สมัยนี้ทันสมัย สมัยแต่กี้บ่เป็นจั่งซั้นแหล้ว เขาถือกัน ถือกันคักกันแน่คือ